เมื่อความคิดวนเวียนไม่หยุด เหมือนลิงกระโดดโลดเต้นจากกิ่งหนึ่งสู่อีกกิ่ง เราพบคำสอนลึกซึ้งที่พระพุทธองค์เรียกว่า ปปัญจธรรม ศิลปะแห่งการตัดกระแสความคิดที่ปรุงแต่ง การหยุดนิ่งเพื่อให้ความสงบดั้งเดิมเผยตัว แต่อะไรคือปปัญจะที่ทำให้เราหลงลืมความสงบ เมื่อไรเราจึงรู้ว่าติดกับดักความคิดปรุงแต่ง บทความนี้จะนำเราเข้าสู่ความเข้าใจอ่อนโยน เกี่ยวกับการปล่อยวาง ด้วยการรู้เท่าทัน และยอมรับธรรมชาติแท้จริงของจิตใจ เมื่อใดที่เราหยุดและมองเข้าไปในกระแสความคิดของตนเอง เราจะพบกับความมหัศจรรย์และความน่าตกใจในเวลาเดียวกัน ความคิดไม่เคยหยุดนิ่ง แม้แต่วินาทีเดียว มันไหลผ่านไปอย่างต่อเนื่อง บางครั้งเป็นเรื่องราวในอดีต บางครั้งเป็นความกังวลเกี่ยวกับอนาคต บางครั้งเป็นการตัดสินผู้อื่น หรือการตัดสินตนเอง แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้กระแสนี้กลายเป็นปปัญจะหรือความคิดที่ปรุงแต่งเพิ่มเติม พระพุทธองค์ทรงอธิบายว่า ปปัญจะเกิดขึ้นเมื่อจิตไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ จึงต้องสร้างเรื่องราวเพิ่มเติม ต้องคิดเกี่ยวกับ ต้องวิเคราะห์ ต้องแยกแยะว่าอะไรดี อะไรไม่ดี อะไรเป็นของฉัน อะไรไม่ใช่ของฉัน ลองสังเกตดูสิ ตอนนี้จิตของเราอยู่ตรงไหน กำลังคิดเรื่องอะไร และความคิดนั้นช่วยให้เราสงบขึ้นหรือกระสับกระส่ายมากขึ้น ความเข้าใจเรื่องปปัญจะจึงเริ่มต้นจากการรู้เท่าทันกระแสความคิดของตนเอง ไม่ใช่เพื่อหยุดมัน แต่เพื่อเข้าใจธรรมชาติของมัน ทำไมฉันถึงคิดมาก คำถามนี้เราคงเคยถามตัวเองบ่อยครั้ง แต่การคิดมากในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการคิดเยอะ แต่หมายถึงการที่จิตไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ได้ จึงต้องเพิ่มเติม ต้องแก้ไข ต้องควบคุม ต้องทำให้มันเป็นตามที่เราต้องการ ลองนึกภาพน้ำใสที่ไหลผ่านธารเซาะ เมื่อเราหยิบก้อนหินขึ้นมาเขย่าในน้ำ น้ำใสจะกลายเป็นน้ำขุ่น ปปัญจะก็เป็นอย่างนี้ เป็นการเขย่าประสบการณ์ที่เรียบง่ายให้กลายเป็นเรื่องซับซ้อน เมื่อเราเห็นดอกไม้ แทนที่จะเพียงแค่เห็น เราก็เริ่มคิดเกี่ยวกับดอกไม้ ว่าสวย ว่าใครปลูก ว่าคล้ายดอกไม้ที่เคยเห็นที่ไหน ว่าจะซื้อมาปลูกดีไหม ในพริบตาประสบการณ์อันเรียบง่ายของการเห็นดอกไม้ กลายเป็นเรื่องราวยาวเหยียด จิตที่เคยสงบ กลายเป็นจิตที่กระสับกระส่าย การปล่อยวางปปัญจะจึงไม่ใช่การหยุดคิด แต่เป็นการหยุดเพิ่มเติมเรื่องราวให้กับสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วเมื่อไรที่เราจะรู้ว่ากำลังอยู่ในสภาวะปราศจากปปัญจะ ไม่ใช่จากการรู้สึกพิเศษหรือมีประสบการณ์เหนือธรรมชาติ แต่จากความเรียบง่ายที่น่าอัศจรรย์ของการเป็นอยู่ เหมือนการนั่งฟังเสียงฝนโดยไม่คิดอะไร เหมือนการมองดูเปลวไฟโดยไม่ตัดสิน เหมือนการหายใจโดยไม่ต้องจำเป็นต้องรู้ว่าตัวตนกำลังหายใจ ในช่วงเวลาเหล่านั้น ตัวฉันไม่ได้หายไป แต่ความต้องการที่จะปรุงแต่งประสบการณ์หยุดลง ที่เหลืออยู่คือการรับรู้อันบริสุทธิ์ที่ไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติม บางคนอาจคิดว่าการอยู่ในสภาวะนี้จะเป็นการไม่คิดอะไรเลย แต่ความจริงกลับกัน เป็นการคิดอย่างใสๆ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หลงทาง ความคิดยังคงมี แต่ไม่ปรุงแต่ง ไม่เพิ่มเติม เหมือนกระจกที่สะท้อนทุกสิ่งอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันสะท้อน ความสงบแห่งตัวตนดั้งเดิมจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความเต็มเปี่ยมที่ไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติม การเข้าใจปปัญจธรรมไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดคิดหรือหยุดใช้ชีวิต กลับกันมันทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้น เพราะไม่ต้องเหนื่อยกับการต่อสู้กับความคิดของตนเอง การทำงานยังคงทำได้ แต่ไม่ต้องสร้างเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสำเร็จหรือความล้มเหลว การรักยังคงรักได้ แต่ไม่ต้องสร้างความทุกข์ด้วยการครอบครองหรือความกลัวจะสูญเสีย การใช้ชีวิตด้วยปปัญจธรรม เป็นเหมือนการเต้นกับดนตรีของชีวิต แทนที่จะพยายามเปลี่ยนเพลง ลองนึกภาพว่าเราเป็นนักแสดงในละครชีวิต แต่ไม่ลืมว่าตัวตนเป็นแค่นักแสดง ไม่ใช่ตัวละคร เราสามารถแสดงบทบาทต่างๆได้อย่างเต็มที่ แต่ไม่ติดอยู่กับบทบาทนั้น ไม่คิดว่าบทบาทคือตัวตนที่แท้จริงของเรา เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างในชีวิตคือบทบาทไม่ใช่ตัวตน เราจะสามารถอยู่ในโลกได้อย่างอิสระ ไม่ถูกกักขังด้วยความคิดที่ปรุงแต่งเกี่ยวกับตัวเอง ปปัญจธรรมจึงไม่ใช่การหนีจากชีวิต แต่เป็นการกลับคืนสู่ชีวิตอย่างแท้จริง โดยไม่มีภาระของเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นเอง ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน